สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ไอ้ไหลพูดในไลฟ์เมื่อคืนนี้มีอยู่2จุดที่ดิฉันสะดุดใจนอกเหนือไปจากจุดที่มันเรียกน้องสดิ้งว่าอีคนโต คนตระกูลนี้หยาบคายค่ะ ค่ะก่อนที่จะไปฟังเสียงไอ้ไหลนี่นะคะพูดถึงเรื่อง คดีพูดถึงคือ เขาพยายามจะบอกว่าความคิดเห็นของเขาสำคัญที่สุด คดีนี้เขามีความคิดเห็นอย่างนี้ ทำไมคนอื่นไม่คิดเห็นตามเขา แล้วความคิดเห็นของเขามันเป็นอะไรที่เป็นความคิดเห็นที่กลับไปกลับมาเรื่องเล่าของเขามีความจริงอยู่ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง เขาเล่า ไปตามที่เขาต้องการจะให้คนเข้าใจ เหมือนของเขา แต่นอกเหนือไปจากนี้สิ่งที่น่าเกลียดที่สุด ในการทำคอนเทนต์ของไอ้ไหลเนี่ย มันคือความหยาบคายที่มีกับคนในครอบครัวตัวเอง มันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่มีความอ่อนโยนไม่มีความสุภาพไม่มีความรักให้ครอบครัวของเขาพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นจุดที่เขาเคยหลุดพูดออกมาว่าเขาไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่เขาเลยเกลียดครอบครัวตัวเองต้องการทำลายหรือเปล่า เหมือนกับเขาก็รู้สึกเหมือนที่ดิฉันพูดว่า ไอ้คนคนนี้โดนพ่อแม่เอาไปทิ้งไว้ให้พระเลี้ยง คือพ่อแม่ไม่อยากเลี้ยง จะบอกว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงมันก็ไม่ได้ในเมื่อลูกสาวที่เหลือก็ยังเลี้ยงได้ แต่เหมือนกับว่าไม่อยากเลี้ยงลูกชายเพราะน่าจะรู้ว่าสันดานมันเติบโตขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไร เลยเอาไปทิ้งให้พระเลี้ยง หวังจะให้พระได้กล่อมเกลาให้พุทธศาสนากล่อมเกลาให้มันเป็นคนดีขึ้นแต่ก็ไม่เป็นผลเขากลับยิ่งแย่ลง โดยเฉพาะ สันดานชั่วๆบางอย่างมันสืบมาถึงเขาได้ เราแทบจะไม่ได้ยินตาชาญ หยาบคายในการเรียกลูกยกเว้นแกโกรธแกเมา แต่มีอยู่คนหนึ่งในยามปกติ เวลาเรียกลูกเรียกหลาน จิกหมดค่ะ ไอ้ไหลก็เหมือนกัน เขาเรียกน้องสดิ้งว่า อีคนโต อีคนโตมันทำอะไรอยู่ มันดูน้องมัวแต่เล่นโทรศัพท์อีคนโต แม่พ่อแม่ถึงได้ตามใจมันเขาใช้ตรรกะเดียวกันเขาบอกว่าแต่ก่อนนี้เวลาเขาด่าไอ้พวยเขาบอกว่าไอ้คนโตเนี่ยรู้หมด ว่าพ่อแม่มันไปทำอะไรกับน้องไว้ พอมันรู้ความลับพ่อแม่เลยต้องสปอยมันอยากได้อะไรจะติดเกมจะเล่นเกมจะอะไรพ่อแม่มันต้องหาให้ ไอ้คนโตก็เลยหุบปากเงียบไม่พูดอะไรเพราะมีความสุขกับการที่พ่อแม่สปอยพ่อแม่รักเพราะแต่ก่อนพ่อแม่ไม่รักวันนี้ใช้ตรรกะเดียวกันมาบอกว่าน้องสดิ้งอยากมีแฟนอยากมีผัวแม่ก็ยอม เพราะว่าอีคนโตเนี่ยมันรู้ความลับว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องนี่คือสิ่งที่ดิฉันไม่ชอบมากๆมีความรู้สึกว่าคุณจะไปแหกกี่ใครก็แหกกี่ได้ แต่นั่นลูกหลานของคุณนะแล้วคุณอ้างว่าคุณรักหลานทุกวันนี้มีแดกมีกินมีเงิน ผ่อนรถ ก็เพราะว่าพูดถึงหลานครอบครัวนี้ แต่จิกเรียกเขาแต่ละคำ พูดถึงสภาพศพเขาแต่ละอย่าง ไม่มีการให้เกียรติไม่มีความรักความอาทรอะไรอยู่ในน้ำเสียงอยู่ในถ้อยคำที่เลือกใช้เลย นี่แหละค่ะคือความ ที่ไม่รู้ว่าไปสืบสันดาน สารเลวอย่างนี้มาจากใคร
อันนี้ผมพูดถึงเรื่องคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ หนึ่ง ตาและยาย ตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปถาม ว่าตุ๊กตาจะไปกับตาไหมไม่ไป รอแม่ ไม่ไปรอแม่ แล้วเขาก็บอกว่าแม่ให้รอตรงนี้ เหรอไม่ไปเหรอเขาบอกว่าไม่ไป รอแม่แม่ให้รอตรงนี้ จำคำพูดของไอ้ไหลอยู่ในนิทานเรื่องนี้ให้ได้นะ ไม่ไป รอแม่แม่ให้รอตรงนี้ ตุ๊กตาตัวน้อยตัวนั้น ก็พูดกับตาแก่ๆคนหนึ่ง ตาก็ขับมอเตอร์ไซค์ลงมาแล้วก็ ไปไหนไปนา จุดมุ่งหมายของทุกคนมีหมด คือตาไปหา ตาแก่ๆไปหาตุ๊กตา พอกลับลงมาแล้วจุดมุ่งหมายของตาแก่ๆก็คือไปนาทุกวัน ทุกวันทุกวันของตา ก็ต้องไปนา
คือเดี๋ยวดิฉันชี้ให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะผู้ชายคนนี้บอกว่าตาแก่ๆคนหนึ่งจุดมุ่งหมายของแกคือทุกวันทุกวันทุกวันต้องไปทำงานหนักในนาต้องไปนาเรารู้อยู่ว่างานในนามันหนักเขาใช้คำว่าตาแก่ๆและตาแก่ๆนั้นเป็นพ่อเขา ทำไมตาแก่ๆคนหนึ่งยังต้องไปทำงานหนักในเมื่อในนานั้นมีลูกชายที่อยู่ในวัยฉกรรจ์ มารับสืบทอดไปแล้ว ทำไมถึงต้องปล่อยให้ตากับยายแก่ๆต้องไปทำงานหนักอยู่อีกแล้วจนทุกวันนี้ วันที่เขาพูดถึงว่าตาต้องไปนานั้นอยู่ในปี63ปีนี้ปี68แล้วนะคะ จะครบ5ปีแล้วตาแก่ๆคนหนึ่งยังต้องไปทำงานหนักอยู่ในนา โดยที่ตาแก่ๆคนนี้ ในยามที่ไปอยู่กับลูกเขยลูกสาวคนโต สุขสบาย นี่คือเหตุที่ทำไม ลูกชายคนนี้ถึงอยากให้ตาแก่ๆกลับมาอยู่กับยาย กลับมาอยู่กับแม่ตัวเองเพราะว่า พอเขาไปอยู่ตรงนู้นแล้วเขาไม่ได้มาช่วยในนาตัวเองหนักอยู่คนเดียว ไม่มีใครดูแลนา พอพ่อกลับมาเห็นไหมคะคนที่ทำทุกอย่างในนาคือตาแก่ๆปีนั้นเขาบอกกับพ่อแม่ว่าจะไม่ทำนานะซื้อข้าวกินดีกว่า แต่ในที่สุดตายายก็ทำนานั่นคือคนที่ไม่อยากจะทำอะไรเลยไม่อยากจะทำงานหนักคือลูกชาย ไม่อยากจะทำงาน มันหนัก ทำไม่ไหว ซื้อข้าวกินดีกว่า นี่คือคนที่รักการเกษตรนะ ผมรักสมถะพออยู่พอกินเพียงพอ แต่ไม่อยากทำนาทำนาแล้วไม่ได้อะไร ซื้อกินสบายกว่า นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ตาแก่ๆคนหนึ่งยังต้องไปทำนาแล้วเช้าวันนั้น ก็ไปถามหลาน สังเกตไหมคะเขาจะเน้นว่าจำคำพูดของผมไว้นะ เขาเล่าว่าพ่อเขาเนี่ยจะไปรับหลานตามปกติชวนหลานไปเล่นที่นา แล้วหลานตอบว่าไม่ไปแม่สั่งให้รอตรงนี้ แม่สั่งให้รอตรงนี้ ประโยคนี้ไม่เคยมีเลยค่ะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเล่ามา เขาก็บอกว่า ตาไปถามแล้วเด็กไม่ไปเพราะเด็กจะอยู่ดูการ์ตูน ที่นามันไม่มีอินเทอร์เน็ตไง เขาอยู่ที่นั่นเขามี Wi-Fi เขาจะดูการ์ตูนตรงนั้น เขาจะไม่ไปนา ทีนี้ แต่วันนี้มาบอกว่า แม่สั่งเอาไว้ ให้รอตรงนี้ จากนั้นไอ้ไหลพูดถึงอะไรย้ำว่าต้องจำตรงนี้ไว้ดีๆนะแล้วเขาพยายามพูดถึงว่าคนเราทุกคนต้องมีจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของตาแก่ๆคือต้องไปนาทุกวัน ทั้งที่ความจริงในวันนั้น ตาชาญเคยออกข่าวออกสื่อสัมภาษณ์หลายรอบแล้ว ตาชาญบอกว่าหลานตอบว่า หลาน ไม่ไปเพราะหลานจะอยู่ดู YouTube ก่อนหน้านั้นไอ้ไหลออกมาพูดเรื่องดู YouTube ว่าเป็นเรื่องโกหก เด็กคนหนึ่งจะไม่ดู YouTube ตอนเช้าเด็กทุกคนจะต้องดู YouTube ตอนก่อนนอน เด็กทุกคนตื่นมาจะต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแต่วันนั้นทำไมมาดู YouTube ซึ่งไอ้ไหลมันพูดแล้วมันลืมมันไม่ได้หาข้อมูลลืมไปว่าวันนั้นมันเป็นวันหยุด ราชการเป็นวันพืชมงคลเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ มันเองยังคิดว่าเป็นวันเสาร์เพราะตัวเองไปซื้อหนู นี่คือความที่ไม่ตรวจสอบข้อมูล รอให้อีกิ้งก้อย มาป้อนให้ มันยังคิดอยู่ว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันเสาร์เพราะมันไปซื้อหนู มันไม่ได้คิดเลยว่า วันที่เกิดเหตุมันไปซื้อหนูเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นวันหยุดราชการ น้องมันเลยอยู่ที่บ้านแล้วมันก็เลยพากันไปซื้อหนู ถามว่าเวลามันไปซื้อหนูเนี่ย มันไม่ได้ทำงานประจำทำไมต้องรอไปซื้อหนูเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์ใครมาน้องสาวมา ลองคิดดูดีๆว่าใครเป็นคนจ่ายเงินค่าซื้อหนู น้องสาวมีเงินเดือน น้องสาวมา ไปซื้อหนูเสาร์อาทิตย์เพราะอะไร ตัวมันไม่ได้ทำงานทำการอะไร ทำไมต้องรอไปซื้อหนูเสาร์อาทิตย์ จริงไหม ที่ต้องรอไปซื้อหนูวันหยุดเพราะว่ากระเป๋าเงิน อยู่บ้าน กระเป๋าเงินมันคือใคร ถ้าไม่ใช่น้องสาว จำตรงนี้ไว้ดีๆนะคะทฤษฎีของเขาคือให้จำข้อมูลว่าแม่เป็นคนสั่งลูกสาวว่าให้รอตรงนี้ แล้วทุกคนมีจุดมุ่งหมาย ดิฉันบอกตรงนี้เลยว่าสิ่งที่ไอ้ไหลมันต้องการจะชี้แนะก็คือว่าจุดมุ่งหมายของสายวิตีก็คือ ให้ลูกรอตรงนั้นแล้วจะ มีคนที่เป็นทีมงานเดียวกันมาขโมยลูกไปในขณะที่จุดมุ่งหมายของตัวเองในตอนเช้าแค่วัด GPS จากนั้นก็ต้องเออระเหยลอยชายจนกว่าจะได้รับรู้ว่าลูกหายไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ไอ้ไหลพยายามจะพูดค่ะ
นั่นคือจุดมุ่งหมายของตา ต่อมาตื่นเช้ามา นะต่อเต่าและก็สอเสือตื่นเช้ามาต้องไปเกี่ยวหญ้า ให้กับวัวทุกวัน จุดมุ่งหมายของคือตื่นเช้ามาต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัว ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นเพราะเขามีวัว ทุกวัน ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงวัวมาณตอนนั้นเป็นผ่านมา2 ปี 3 ปีหรือเปล่า ก็เป็นอย่างนั้นมาทุกวัน ตื่นเช้ามาทุกคนมีจุดมุ่งหมายของเขา ว่าให้ตื่นเช้ามาต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัว ตาและยายตื่นเช้ามาก็ต้องไปนา ทุกวัน ไอ้ไหล วันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดก็คือต้องไปซื้อหนูทุกวันทุกวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะมีจุดมุ่งหมายว่าจะไปไหนอะไรยังไงก็ต้องแพลนไว้ว่าเฮ้ยกูจะไปอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมไปซื้อหนูกี่เจ้าไปซื้อ2 เจ้า หลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเฮ้ยกูก็โอน ตอนนั้นไอ้ไหลก็คือซื้อหนูนี่คือโอนผ่าน แอปพลิเคชันของธนาคารของธกส. ก็จะเป็นตัวยืนยันว่าเฮ้ยเวลาเราอยู่ตรงไหน ทุกคนมีจุดมุ่งหมายว่าเฮ้ยไปอะไร พ่อพระเอกและแม่นางเอกอ่ะ พ่อพระเอกมาวัด GPS จุดมุ่งหมายคือมาวัด GPS แล้วกลับไปจะไปทำอะไร อาบน้ำแต่งตัวและต้องไปส่งพระครูบาทวดเขาก็มีจุดมุ่งหมายของเขาคือจะไป กับใครก็ต้องไปกับ ภรรยาเขา ทุกคนมีจุดมุ่งหมายที่จะไปทำธุระของแต่ละคนในวันนั้น ไม่ได้มาเอื้อเหยลอยชายอะไรเลย แต่ มีคนคนหนึ่งที่ จุดมุ่งหมายของคุณมีไหม วันนั้นคุณจะต้องทำอะไร แม้แต่อดีตสามีของคุณก็คือตื่นเช้ามารู้แล้วว่า เมียสั่งว่าต้องไปไถนา ไปไถนาคือไปไถนาหุดพี่น้องเลย คือไปไถนากบตอข้าวตอฟางไว้ ก็มีจุดมุ่งหมายไปไถนา ของยายออ่าง แต่ถามว่า อีฐานดำมีจุดมุ่งหมายอะไรวันนั้นวันที่ตุ๊กตาตัวน้อยตัวนั้นหาย ตื่นเช้ามา ก็มีจุดหมายว่ามาวัด GPS วัด GPS เสร็จแล้วจุดมุ่งหมายของคุณจะไปไหนต่อ ทำไมไม่กลับบ้าน
จำกันได้ไหมคะก่อนหน้านั้นไอ้ไหลบอกว่า สาวิตรีเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองเพราะสาวิตรี รู้ จุดมุ่งหมายรู้ พฤติกรรมของคนในครอบครัวแต่ละคน ว่าวันวันหนึ่งใครต้องไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างแล้วรู้ว่าเป็นเวลา ปลอดคนอย่างไร ตรงนี้นี่แหละค่ะ การที่เขามาเล่าว่าเขารู้ว่าจุดมุ่งหมายของ นางต่ายนายเสริมจะต้องไปเกี่ยวหญ้าทุกเช้า จุดมุ่งหมายของคนนั้นคนนี้คนนี้เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็รู้พฤติกรรมของทุกคนในบ้านดังนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะก่อเหตุได้วางแผนก่อเหตุได้ โดยถ้าเขาอ้างว่าสาวิตรี ทะล่อทะแล่อยู่ วัด GPS เสร็จแล้วไม่กลับบ้านรอให้คนส่งข่าวว่าละลูกหายไปแล้ว เราก็สามารถจะมองในมุมเดียวกันได้ว่าเขาออกจากบ้านวันนั้นทั้งที่เขาบอกว่าเขาต้องไปซื้อหนูทุกวันเสาร์ แต่วันนั้นเป็นวันจันทร์ทำไมไม่ไปซื้อหนูวันเสาร์ที่ผ่านมาทำไมไปรอซื้อวันจันทร์ เพื่ออะไร เพื่อที่จะหา หลักฐานมายืนยันเขาบอกว่าเนี่ยเขาโอนเงินมีหลักฐานอะไรอย่างนี้ ทั้งหมด การโอนเงินคุณไปโอนเงินตรงไหนก็ได้คุณซื้อหนูแล้ววันนั้นมีการพูดถึงหนูไหมคุณบอกคุณซื้อหนูเอาหนูขึ้นรถมาแล้วพอกลับมาถึงแล้วเนี่ยคุณเอาหนูไปไว้ไหน คุณบอกคุณรีบออกไปบ้านมะนาวคุณรีบไปตามหาหลานแล้วเอาหนูไปด้วยเหรอเอาหนูไปไหน ขนหนูไปด้วยเหรอ ไม่ได้มีการพูดถึงหนูที่ซื้อมาวันนั้นเลยนะ ถ้าเราจะคิดอย่างนี้ได้ไหมคะได้ไหม เขาบอกเขามีหลักฐานนะ มีกล้องวงจรปิดที่บอกว่าเขาไปแล้วมันมีถนนที่ไม่มีกล้องวงจรปิดไหมบ้างไหมคะในการที่จะวกกลับมา รับหลาน เขาบอกว่ามีคน นอกเหนือไปจากไอ้พวยตอนที่เวลาด่าไอ้พวยนะ ว่าถ้ามึงจะยอมรับคนเดียวมึงก็โง่มึงก็ตายคนเดียวแต่ก่อนนี้โอ้โหไอ้พวยผิดไอ้พวยผิดไอ้พวยผิด ตอนนี้กลายเป็นสาวิตรีผิดแต่แม่ยักษ์ก็บอกว่าไอ้คนที่มาร่วมมือกับสาวิตรีจริงๆมันเป็นใคร ยังจะเป็นไอ้สิงห์อยู่หรือเปล่าพี่ชายไอ้พวยอยู่หรือเปล่า เป็นใคร นี่แหละค่ะคือความ เลวร้ายของคดีนี้ คือ การมี น้าชายคนนี้ อยู่ในโคตรเหง้าศักราชตระกูลของเด็กที่เสียชีวิต น้าชายคนนี้ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลย ทำเพื่อเงิน และก็ชื่อเสียงของตัวเอง เขาคิดว่าพอหลานตายแล้ว เขาจะร่ำรวย เขาจะได้สิ่งที่เขาปรารถนา โชคลาภแต่ปรากฏว่าคนที่ได้ไปกลับไม่ใช่เขา กลับกลายเป็นไอ้พวย กลับกลายเป็นพ่อแม่เด็ก ที่มีฐานะดีขึ้นในขณะเขา ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแต่มันไม่ยั่งยืน โดยที่เขาไม่ได้มองว่าถ้าเขา ดีขึ้นแบบไม่ยั่งยืนเป็นเพราะอะไรเพราะตัวเอง ทำตัวเลวลงตลอดเพราะตัวเองไม่เคยทำอะไรจริงจัง คนอื่น ผ่านคดีนี้แล้ว เขามีอาชีพมีความมั่นคง อีต่ายได้เงินได้ทองทำอะไร สร้างบ้านทำบ้านให้บันดีซื้อที่เพิ่ม อีถึกมีบริษัทมีนั่นมีนี่มีที่ดินแต่ไอ้ไหลมีอะไร ถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ด่าพี่ด่าน้องไม่ได้เอาเรื่องหลานมาพูดแล้วจะทำมาหาแดกยังไง เขาเองเขายังมองไม่ออก ตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่มันทำให้เห็นว่าคนคนนี้ทำได้ทุกอย่าง กลับคำโกหกได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเป็นการโกหกคำโตดิฉันต้องตั้งคำถามไปที่ตาชาญ ดิฉันเชื่อว่าตาชาญยังสมควรดูคลิปลูกชายทุกคลิป อย่างน้อยอยากดูไม่อยากดูลูกชายน่าจะต้องสั่งว่าให้ดูโดยไม่ข้ามโฆษณา ลูกจะได้เงิน ให้ดูโดยไม่ข้ามโฆษณา จะได้มีเงินมีทอง อีก้อยก็คงจะให้คนในครอบครัวมันดูโดยไม่ข้ามโฆษณาเพื่อให้ไอ้ไหลมีเงินมีทอง เพราะฉะนั้นตาชาญวันนี้ต้องรู้ว่าไอ้ไหลพูดโกหกอย่างไร เพื่อจะใส่ความ พี่สาวตัวเอง ตาชาญจะมีความเป็นลูกผู้ชายมีความเป็นพ่อมากพอที่จะบอกว่าเฮ้ยวันนั้นน้องชมพู่ไม่ได้ตอบอย่างนั้น ตาชาญกล้าออกมาพูดไหมคะ หรือว่ากลัว ไอ้ไหลมันบ้อมหูเอาอีก ก็จะนิ่งเงียบอยู่อย่างนั้นทั้งที่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร อันเนี้ยอยู่ที่ความเป็นคนของตาชาญและยายสมควรนะคะ ว่ารักหลานจริงไหม ถ้ารักหลานจริงอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงน่าจะออกมาพูดกันบ้างนะคะ ที่ตาชาญเคยเล่ากับนักข่าวเคยเล่าว่าอย่างไร เล่าอย่างนี้หรือเปล่าว่าหลานตอบว่าแม่สั่งให้รอที่นี่ ฉันจำได้แต่ว่า ตาชาญเล่าว่าหลานตอบว่าหลานไม่ไปหลานจะดู YouTube หลานจะดูการ์ตูน อันนี้ขึ้นอยู่กับความเป็นคนในตัวตาชาญของยายสมควรแล้วนะคะว่ามีมากพอจะกล้า ออกมาพูดความจริง ที่มันค้านกับปากคำของลูกชายหรือไม่ แล้วแต่ความเป็นคนค่ะ